สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่การครบรอบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและจีน กระทรวงศึกษาธิการจัดงานมหกรรมการศึกษาไทยจีน ความสัมพันธ์ทางการทูต สร้างเครือข่ายมั่นคงสู่อนาคต พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงานมหกรรมการศึกษาไทยจีน ในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและจีน โดยสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีกรรมการมหาเถรสมาคม คุณหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเข้าร่วม สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนนะคะได้พัฒนาอย่างมั่นคงและลึกซึ้งในทุกมิติ ทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ วัฒนธรรม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการศึกษา ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเข้าใจ ความไว้วางใจ และความร่วมมือระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศอย่างต่อเนื่องค่ะ กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนการสอนภาษาจีนในทุกระดับ โดยเฉพาะในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการกำหนดให้เป็นรายวิชาเพิ่มเติมตามหลักสูตรแกนกลาง มีการเปิดห้องเรียนพิเศษภาษาจีน การพัฒนาครูผู้สอน พัฒนาแบบเรียน ตลอดจนการสร้างสื่อดิจิทัลสำหรับการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และสอดคล้องกับบริบทสากล นอกจากนี้ยังมีการดำเนินโครงการความร่วมมือและกิจกรรมต่างๆ อาทิ โครงการผู้ช่วยสอนภาษาจีน โครงการทวิวุฒิไทยจีน โครงการประกวดสุนทรพจน์และความรู้ภาษาจีน ค่ายภาษาจีนฤดูร้อน การอบรมเชิงปฏิบัติการมาสเตอร์เทรนเนอร์ด้านภาษาจีน พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าสำหรับความร่วมมือด้านการศึกษาของไทยและจีนนั้น จะเป็นในด้านการเรียนภาษาจีน จะเป็นสถาบันขงจื้อที่เรามีความร่วมมือกันมานานโดยมีสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีกรรมการมหาเถรสมาคม เป็นประธานดำเนินการเพื่อเชื่อมการทำงาน นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือกันในด้านอาชีวศึกษาอีกด้วย ในครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือในการจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและจีน และสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นต่อจากนี้คือนโยบาย สามบวกหนึ่ง เป็นการเรียนรู้ทั้งไทย อังกฤษ จีนและเพิ่มในเรื่องของดิจิทัลหรือ เอ ไอ เราต้องยอมรับว่าประเทศจีนมีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจด้านการศึกษาอย่างมาก อีกทั้งนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนก็เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยจำนวนมาก ทำให้เราต้องเรียนรู้ภาษาจีนเพิ่มด้วย อย่างไรก็ตามในแง่ของการศึกษาภาษาจีนก็มีความสำคัญเช่นกัน ที่ทางประเทศไทยให้ความสำคัญค่ะ
เรื่องของความร่วมมือทางการศึกษาไทยจีนนะก็มีก็มีการทำงานก็คงเป็น ในด้านการเรียนภาษาจีนก็เป็นสถาบันขงจื้อนะครับในการดำเนินการซึ่งทำมา ค่อนข้างนานแล้วก็โดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จ ธงชัยนะครับในการเป็นประธานในการดำเนินการก็มีการในการเชื่อมมิติในการดำเนินการ นอกจากนี้ก็ มีในเรื่องของด้านการศึกษาในด้านของอาชีวะ นะครับมีความร่วมมือกันในการอย่างดีนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัด มหกรรมทางการศึกษา ห้าสิบ ปีนะครับระหว่างไทยกับจีนให้กันมาแล้วก็ในเรื่องของความร่วมมือทางการศึกษานะครับ ก็คงทราบนะครับสิ่งที่รัฐมนตรีอยากให้เกิดขึ้นก็คือนโยบาย สามบวกหนึ่ง ก็คือไทยอังกฤษจีนแล้วก็บวกดิจิตอลในการดำเนินการนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้องยอมรับว่า ประเทศจีนนะครับก็เป็น ประเทศที่มีความเติบโตทางเศรษฐกิจทางการศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะครับมีความในการทำงานแล้วก็ ประเทศจีน นะครับก็ประชาชนก็เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็มีการมาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นไปเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่ประชาชนชาวไทยเรานะครับจะต้องเรียนรู้ภาษาจีนให้มากขึ้น เพื่อให้สามารถที่จะเรียนรู้วิทยาการใหม่ๆที่ทาง ประเทศจีนนะครับในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา และอีกประการหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของมิตรประเทศ หรือเป็นครอบครัวเดียวกันที่จะต้อง พูดคุยกันให้รู้เรื่องขึ้นนะครับในระหว่างภาษาไทยภาษาจีนในการดำเนินการเพราะฉะนั้นในเรื่องการศึกษา ภาษาจีนเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งครับที่ทางประเทศไทยให้ความสำคัญครับ
ทางด้านนายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยได้กล่าวว่าประเทศไทยถือเป็นประเทศที่อยู่แถวหน้าในด้านการจัดการเรียนการสอนภาษาจีนปัจจุบันในประเทศไทยมีสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนภาษาจีนประมาณ สามพัน แห่งมีผู้เรียนภาษาจีนนับล้านคน ประเทศไทยนะคะถือเป็นประเทศแรกๆที่นำภาษาจีนเข้ามาจัดการเรียนการสอน ในขณะเดียวกันคนจีนก็ชอบเรียนภาษาไทยเช่นกันปัจจุบันมีนักเรียนนักศึกษากว่า สี่หมื่น คนที่เรียนภาษาไทยค่ะ
ล้านคนเลยทีเดียวนะครับนะครับถือเป็นประเทศ
同时，中国人
แรกๆนะครับที่นำภาษาจีนเข้าสู่ระบบการศึกษาของไทยในขณะเดียวกันคนจีนก็ชอบเรียนภาษาไทยเหมือนกันนะครับ
也特别喜欢学习泰文。现在来泰国留学的中国的学生啊，已经超过了四万两千多人。
ปัจจุบันเนี่ย มีเกือบสี่หมื่น กว่าคนนะครับที่
ซึ่งประเทศไทย นะครับถือเป็นประเทศ
นักเรียนนักศึกษาจีนเนี่ยกำลังเรียนภาษาไทยอยู่
这个中国政府和中国各界，
รัฐบาลจีนกับองค์
呃，也是在大力的支持
องค์กรต่างๆในประเทศจีนนะครับก็ให้การสนับสนุนการเรียนการสอนภาษาจีนในประเทศไทยอย่างมากนะครับ
泰国开展中文教育。我们从二零零三年开始，
ซึ่งนับตั้งแต่ปี สองพัน
向泰国的学校
สามเป็นต้นมานะครับทางประเทศจีนได้ส่ง
派出中文教师和青年教师志愿者，
ครูอาสาสมัครภาษาจีนนะครับ เกือบ สองหมื่น กว่าคนมา
这个累计的数字啊，
จัดการเรียนการสอนที่ประเทศไทยแล้วนะครับ
已经超过了两万人。呃，我们会。